สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 29 กันยายนค่ะ สหรัฐเผย GDP Q2 ประมาณการครั้งที่ 3 บวก 2.1% เท่าเดิม แต่มีรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงอย่างน่าสนใจ โดยการลงทุนภาคธุรกิจแข็งแกร่งช่วยชดเชยสภาวะชะลอตัวในการใช้จ่ายของผู้บริโภค ซึ่งถูกปรับปรุงตัวเลขอัตราการเติบโตลดลงราวครึ่งหนึ่งของประมาณการครั้งก่อน จากบวก 1.7% เหลือบวก 0.8% ค่ะ ดัชนียอดขายบ้านรอปิดการขาย Pending Home Sales Index ลบ 7.1% month on month ในเดือนสิงหาคม หดตัวแรงกว่าคาด ต่ำสุดตั้งแต่เมษายน 2020 ราคาบ้านยังสูง ซัพพลายมีจำกัด และดอกเบี้ยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยพุ่งทะยาน แต่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ 23 ปี ล้วนเป็นปัจจัยถ่วงความต้องการซื้อบ้านของคนอเมริกัน ข้อมูลเศรษฐกิจอ่อนแอทั้ง 2 ชุดดังกล่าว สามารถเอาชนะยอดขอสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ซึ่งออกมาต่ำกว่าคาดเล็กน้อย ช่วยกดยิวพันธบัตรสหรัฐ ปรับตัวลงจากระดับสูงสุดในรอบ 10 กว่าปี และเงินดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าลงบ้างค่ะ ราคาทองแดงพุ่งแรงกว่าทองคำมาก สะท้อนมุมมองบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยง และการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะจีน ข้อมูลล่าสุดประกอบกับสัญญาณการฟื้นตัวอื่นๆ ทั้งสินเชื่อ ยอดค้าปลีก ผลผลิตอุตสาหกรรม PMI ภาคผลิตของไคชินและเงินเฟ้อ ล้วนบ่งชี้ตรงกันว่า ภาวะชะลอตัวชั่วคราวหรือ Soft Patch ของเศรษฐกิจจีน กินระยะเวลา 4 เดือน เมษายนถึงกรกฎาคม และนับจากนี้ค่ะ ก็น่าจะเข้าสู่โหมดของการเติบโต สนับสนุนการลงทุนในตลาดจีนและโภคภัณฑ์ วันนี้จีนแผ่นดินใหญ่เริ่มหยุดยาว Golden Week กองทุนที่ใช้สะท้อนมุมมองบวกต่อจีนที่เปิดซื้อขายตามปกติคือ KT Mining ค่ะ มาดูถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ 1,482.14 จุด ลบ 1.00% มูลค่าการซื้อขาย 59,089 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวลงเนื่องจากขาดปัจจัยบวก นักลงทุนกังวลบอนด์ยิลด์พุ่งและดอกเบี้ยยังคงระดับสูงในระยะยาว ซึ่งกดดันสินทรัพย์เสี่ยงหรือหุ้นฟื้นตัวได้ค่อนข้างจำกัด ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 52,717 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.87% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.03% ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 36 บาท 81 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างวันเงินบาทเคลื่อนไหวเป็นระดับอ่อนค่าในรอบ 10 เดือนครึ่ง อ่อนค่าตามสกุลเงินในภูมิภาค เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐยังพุ่งต่อเนื่อง ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเฟดจะคุมเข้มนโยบายการเงินเป็นระยะเวลานาน นอกจากนี้นักลงทุนเทขายหุ้นของบริษัทที่ขึ้นเครื่องหมาย XD ก่อนสิ้นสุดช่วงครึ่งแรกของปีงบการเงิน นิกิปิดไปที่ 31,872.52 จุด ลบ 1.54% 0.1% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวของผลกำไรภาคอุตสาหกรรมจีน รวมทั้งความหวังว่าทางการจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,110.48 จุด บวก 0.10% ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการชะลอตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐ รวมทั้งติดตามความคืบหน้าในการผ่านร่างงบประมาณชั่วคราวของสภาคองเกรส ดาวโจนส์ปิดที่ 33,666.34 จุด บวก 0.35% S&P 500 ปิดที่ 4,299.70 จุด บวก 0.59% และ NASDAQ ปิดที่ 13,201.28 จุด บวก 0.83% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพฤหัสหลังหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่พุ่งขึ้น และบรรยากาศการซื้อขายยังได้แรงหนุนจากการที่เงินเฟ้อของเยอรมนีเพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาดในเดือนกันยายน CAC 40 ปิดที่ 7,116.24 จุด บวก 0.63% DAX ปิดที่ 15,323.50 จุด บวก 0.70% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,601.85 จุด บวก 0.11% ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐอาจถูกปิดการดำเนินงานหรือชัตดาวน์หากสภาคองเกรสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับร่างงบประมาณชั่วคราวภายในวันที่ 30 กันยายนนี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบ versus ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 2% ในวันพฤหัสค่ะ ลงไป 2.1% ปิดที่ 91 ดอลลาร์ 71 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไร หลังจากราคาน้ำมันพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่ง นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังคงถูกกดดันจากความกังวลว่า ภาวะอัตราดอกเบี้ยสูงจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 1.2% ปิดที่ 95 ดอลลาร์ 38 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัส โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการไว้เพื่อสกัดเงินเฟ้อ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบ 0.65% ปิดที่ 1,878 ดอลลาร์ 60 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน เริ่มกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ